ในคลิปนี้นะครับผมจะขับกระบะซิ่งไปทำงานดำแล้วไปหนีตำรวจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำรวจเขาเนี่ยจะจับได้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ในประเทศ MAYA TOWN แค่กรอก whitelist ก็เข้าได้เลยตอนนี้เปิดรับสมัครหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นช่างหมอตำรวจหรือว่าสภาหากใครสนใจหรือว่าอยากเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
เหมือนดีเลย
ไอ้เหี้ย มึงดีที่อะไรเนี่ยไอ้สัส
ตำรวจจะถามไปว่าไปทำอะไรกันมา
กำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
วัยรุ่นก็รักนะมองข้ามไปก่อนไอ้เหี้ย เบิ้ลกว่าเบิ้ลเบิ้ลรถหน้าสอนอด้วยไอ้เหี้ยเอาดิ วันดำไหมล่ะมึง
ตำรวจไปไหนวะตำรวจไล่ขีดเฮ้ยเหี้ยกูว่ารถเราไม่แรงอยู่นะ
เอาดิมึงจะไปทำอะไร
ไม่แรงได้ไงเหี้ยกระบะซิ่งนี่เว้ย
เย้สาวกรีด
ควันโคตรต่ำเลยดูดิ
วัยรุ่นควันดำ
ไอ้เหี้ย ยางเราจะแตกก็วะไอ้เหี้ยดูดิ
เออเออเออเดี๋ยวมีแต่หมอครับรถผมเท่ป่ะครับ แล้วหมอชอบผมไหมครับ
มึงลงรถมานี่คือโคตรเด่นเลยเหี้ยผมมึงกับรองเท้ามึงเนี่ย
หมอชอบผมไหมครับ
เป็นซุปเปอร์ไซย่าค่ะ
หมอนี่มันทรงผมแบบยุคเก้าศูนย์เลยนะหมอกว่าจะเซ็ตออกบ้านมาได้เนี่ย ใส่เยียวไม่รู้กี่ตลับ
กำลังสร้างครับมองข้ามไปก่อน
ค่อนข้างเปลืองนะครับเนี่ย
ทรงเสียเลยนะหมอ
ไม่ใช่ครับชอบตรงปัดข้างครับ
เย้ต้องปัดดากว่ะเอ้ยมันชอบมึงว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไม่ไม่
หมอชอบมึงว่ะ
ปัดเป๋จะเหลืออะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไปว่ะเพื่อน
หมอครับต้องมาหอบ
มันไม่มีใครไหวกับรถเราหรอกเชื่อเรา
ไอ้ตกดึกแล้วเพื่อนเราต้องไปทำงานแล้วว่ะเพื่อน
เออ
แปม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  แบกปูนวันนี้ทำงานแบกปูนเว้ย
จากโซผักมาเป็นก่อสร้างแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
คือหลอกก่อสร้างครับ
ปูนซีเมนต์นะเพื่อน
คือหลอกก่อสร้าง
คือแบบต้องทำงานไงไม่งั้นไม่รวยอ่ะ
เออแล้วตกลงไปนะมึง ไหนว่าตำรวจมายัง
ขอตั้งชื่อทวิตก่อน เปลี่ยนชื่อก่อน
คือหลอกก่อสร้าง
สุดหล่อก่อสร้าง เป็น
อุ้ย
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมากูกำลังจะถ่ายเลยเฮีย
มาแล้วมาแล้ว เอสเอสอาร์สามห้าว่ะเพื่อนจะไหวกับอันรันอันนี้เราเหรอวะ
โอ้ยอา สามห้าจะไหวกับกระบะเราเหรอวะ นี่ปัดเป๋ด้วยเฮียกูถ่ายรูปรอตำรวจเลย
จะไหวกับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
กำลังสร้าง มองข้ามไปก่อน นี่
โอ้ยแล้วมึงทำไมต่อยกูไม่พักเลยเนี่ย
มันค้างมันค้างเพื่อนมาดิมาดิมาดิ โอ้ยเหี้ยรถตำรวจ
เอ๊ะเอ๊ะรถไม่ดับจับไม่ได้นะครับรถไม่ดับจับไม่ได้ครับคุณตำรวจ
รถไม่ดับจับไม่ได้ครับคุณตำรวจ โอ้โหมึงมึงดูรถตำรวจดิแลมโบ
โอ้ข้างล่าง แลมโบโอ้ย อุ้ยอุ้ยมันคว่ำไปหนึ่งเพื่อนคว่ำไปหนึ่ง
โอ้โห ดูการหักเลี้ยวเราหลบหลบกระสุนหลบกระสุน
เย็ดเย็ดเย็ด เย็ด
โอ้โห
ก็ตึง
บอกเลย ยางกูน่าจะแตกก่อนถึงโอเวอร์ว่ะเพื่อน
หนึ่งยาง
เป็นไงดิฟดิฟดิฟเนี่ยเป็นไง
เฮ้ยแตกไม่แตกสวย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 
โอ้โหธรรมดาที่ไหนอะกระบะเราไอ้เหี้ย
เหี้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสองคันเพื่อน จังหวะนี้ยังไงเอ้า
โอ้ยเอ้ยไปไม่ได้
เราไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยที่ว่า
ไอ้เหี้ย
ไปไปไปมันตาม
ไอ้เหี้ย ชิบหายละชิบหายละไอ้เหี้ยใครตอบทวิตกูวะ
ต้องเล่นรางน้ำแล้วเพื่อน ฮ่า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 
กระบะกู
หัวล้อใส่มึงว่ะไอ้จีออกขวาออกขวาเพื่อนออกขวา สวย
นี
สว่ยอ่ะโคตรผิวอ่ะ
กระบะเราแม่งพิ้วอยู่แล้วเพื่อน
ไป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  เยี่ยถึงมีโครงเหล็กแต่ก็ไม่แบบไม่ทำให้หนักนะอืม
มึงดูตรงนี้เป็นไงโอ้โหกระบะเรา
เอ๊ะหลุดว่ะหลุดว่ะ โอ้ มันหลุดตั้งแต่มึงเลี้ยวขึ้นมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยดูดู
เย้
โอ้โหธรรมดาที่ไหนวะ
ก็ตึง
กระบะเราอะ
ข้อหาหนักหน่วง
แป๊บนึงกูคาใจว่ะทำไมกูเหินไม่ได้วะเมื่อกี้
มึงไปซ้ายเยอะเกินไปเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยเออว่ะเมื่อกี้มันติดเหลี่ยมเว้ย
นี่ไงเป็นไงล่ะ ไป
โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยอะไรอ่ะ เหี้ย
<laughs> มองแต่ท่อไม่มองทางไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เออมองเราตรงมองเราไม่มองทางนะมึง
โอ้เหี้ยกูว่าทรงนี้กูว่าน่าจะโดนจับแล้วว่ะ
มาแล้ว
เฮียตำรวจไม่รู้ตำรวจไม่รู้ไม่รู้ก็เฮียละ
โอ้ยละ
โอ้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 
ใจเย็นครับ เยอะสามห้าสองคันอีกทีจังหวะนี้แหละ
เฮีย
มันดูตูดมันดูตูด มันกำลังจะแฟร์ เหินมาอย่างสวยจังหวะนี้ดีโวยังไง
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเย้ก็สวย
มันตามมาแล้ว
มันก็ลงสวยมันก็ลงสวยแต่ยางมึงโต
เอาดิเอาดิยังไงจังหวะนี้
ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โหหลบ
เดี๋ยวคมคมครับเดี๋ยวคมคม
เดี๋ยว หมับเขาให้
เหินใหญ่เหินใหญ่
มันก็ตามมาติดติด ตำรวจใจเย็นมากครับตำรวจใจเย็นมาก ยิงมาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยไปไหนไปไหนตำรวจไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยมัน เลยเออบีบแต่บีบแต่สามชา เอ้ยมันไปขึ้นครับมึงมัวแต่บีบแต่
เอ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไร
ตามแล้วตามมาเลย
ล้อหลอกเหรอเฮีย โอ้ยเฮียจะไหวกับเราเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถรถแรงรถแรงอยู่นะ เย็นเย็นเย็นเลี้ยวแบบคมๆเฮ้ยมันตามมาเพื่อนมันเห็น มันเห็นนะมันเห็นนะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
มาวะมาวะ เลี้ยวแบบคม
เลี้ยวแบบคมคม
เฮ้ยมาเพิ่มกำลังเสริมมากำลังเสริมมาแล้ว
เลี้ยวแบบคมคม
รอบนี้เอา ซี แปด มาตามว่ะเพื่อนรอบนี้มันเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ อา สามห้า สองคันแล้ว สามห้าติดสามห้าติดติด สามห้าติดติด
เฮ้ยยิงไม่โดน
เย็ดเย็ดเย็ด
เย็ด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 
ดีโวโคตรแรงอ่ะ
เย็ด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 
เย็ด อุ้ยลงมาหนึ่งคันสองคันเพื่อนมันตามได้มันตามได้
ได้อยู่ได้อยู่
เชี่ยก็ตึงก็ตึง เย็ดเย็ดจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้มุด
<laughs> มุด
เย็ดเฮ้ยมันตามมามันตามมา
มุด ไหวเปล่าตำรวจ
ตามมาตามมา เสียหลักไปหนึ่ง
ยังไงครับยังไงครับโอ้หายครับเนี่ยหายปะเนี่ยโอ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่
เย็ด แรงอ่ะยัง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 ไม่หายยังไม่หาย เหี้ยมาว่ะมาว่ะ
มาว่ะ
เหี้ยก็ตึงรีโวโคตรตึง
รีโวโคตรตึงแค่นั้นแหละ
ลากตำรวจมาโคตรอ่ะ โคตรตึงอ่ะ เย้ตึงจ่าตึงเปี้ยเลย
ตึงเปี้ยแวะเติมน้ำมันยังได้เลยเนี่ย
ตึงจัด เหี้ยตำรวจงง งงไอ้สัตว์ไม่มีใครเอากระบะก็หนีตำรวจแบบนี้สิ โอ้ยแต่มันก็ตามติดแล้วเพื่อน เออตามตามดูดเลยแหละ
เหินนี่คือเหินที่เราจะรอดเพื่อนเป็นไง
เย็ดเย็ด
เป็นไงเป็นไงเยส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 เป็นไง
ก็ตึงก็ตึง
โอ้โหกระบะซิ่งไอ้เหี้ยธรรมดาที่ไหนไอ้เหี้ย
เย็ด เหินคมคมโอ้ยตามมาเพื่อนมันเห็นมันเห็น
เห็นอีกเหรอ
เออ เฮ้ยมันโอ้ย
ได้ดิได้ดิ
มันหลบเฮ้ยเอาดีเอาดีเห็นปะวะ
โอ้ยอยากคว่ำก็พอกระบะกู
เห็นปะวะเฮ้ยเห็นเพื่อนมันมาแล้ว
ไม่เป็นไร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 
ที่มันตึงว่ะมันตึงว่ะ ดีมาดีเดี๋ยวเจอเหินนี้เข้าไป
ยัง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 
เหินตึงเจี๊ยบ เย้เย้เย้
เหินขวาแรงไม่พอว่ะ
เออดี เอาไงเพื่อน <chuckles>
ทางตรงทางตรงไอ้เหี้ยควันดำ
<laughs>
โอ้โห มันมาแล้วเพื่อน
พูดมาแบบแรงจัดอะเลี้ยวหักเลี้ยวแบบคมๆ
รัดเข็มขัดยังเพื่อน
อีแปด รัดแล้วรัดแล้ว สวย
โอ้ยเย็ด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 
เย็ดเย็ดเย็ด เฮ้ยมันมาเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันติดมันติด
เอ้ยติดติด บีบแตรดิสามชาดิสามชาดิมันติดอยู่
อีกคันมาแล้วเพื่อนมึง หนีก่อนเหี้ยเราครึ่งหลอดแล้วเพื่อน
<chuckles> ก็ตึงไอ้เหี้ยรีโวก็ตึง
ไอ้เหี้ย เป็นไงไอ้เหี้ยธรรมดาที่ไหนอ่ะ
รถไม่ดับจับไม่ได้อ่ะเย็ดของจริงว่ะ รีโวนี่ของจริง
<laughs>
<chuckles>
คิดว่ามันจะรู้ปะ
เออ ไม่รู้ อุ้ยไอ้จี ชิบหายแล้วมันมา
<laughs>
มันมามันมา
ไอ้เหี้ย
เออผ่านหน้ามันไปเสี้ยวนึง อุ้ย
อุ้ย
นั่นไงเพื่อนโอ้โหสองคันแล้วทีเนี้ย
ไหวเพื่อนไหวชิวไหวชิว
เย็ดเย็ดเย็ดมาว่ะมากับไฟ
รถไม่ดับจับไม่ได้แค่นั้นแหละ
<chuckles> เออไฟคู่นีออนอะมาดิ
รัดเข็มขัดยังเพื่อน
รัดแล้ว พร้อมลุยเพื่อน
พร้อมลุยยัง
พร้อมลุย มันตามมาติดติด เย็ด
เย็ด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 
เย็ด <chuckles> เย็ดก็เฮียละ
<laughs> ไอ้เหี้ยรถแม่งแรงไม่พอว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยชิบหายละ ชิบหายละไม่ได้เย็ดละ
นี่ไงเพื่อน
เย็ดเย็ดเย็ดสวยเพื่อนสวย ไปเพื่อน ไปหนีไปเพื่อน
รถไม่ดับจับไม่ได้
<chuckles> สวยเพื่อน
อุ้ยมาแล้ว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 
โอ้ยตึงสองคัน เออมันเสียหลักมันเสียหลักก่อนดีสามยางรีโวก็ยังตึงๆอยู่อะครับ สวัสดีโคตรตึง <laughs> ไม่รอดว่ะเฮียรอบเนี้ย
ดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ย รอดเพื่อนรอด
ต้องหาเหินแล้ว ต้องหาเหินแล้ว
อย่าหลับตาไอ้เหี้ย
นี่ไง <laughs>
มึงคิดว่าเรามาเล่นๆเหรอวะ
เย้ มาว่ะตึงว่ะเออมันชนมันชนโอ้โหมันเสียหลักกันละเพื่อน จังหวะนี้ยังไง
โอ้ยเหี้ยสองล้อหลังสองล้อหลังไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โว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 ้
วิริวล้อเว้ย โว้โว้โว้ โอ้ยอันนี้นี่เหมือน
โอ้ยเหี้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
โว้โว้ ได้ไปได้ มึงเอารถอุดแล้ววิ่งเลยเพื่อน เฮ้ยไม่ ไปได้ไปได้ รถมานะเปล่าที่ติดอ่ะ เฮ้ยมันติดมันติดเพื่อนไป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 แอบเลี้ยวขวาสวยเลี้ยวขวาอีกทีนึง
โว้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 
จ๊ะเอ๋ ข้างหลังมาเพื่อน เลยไปแล้ว ผ่านไปแล้วผ่านไปหมดเลยผ่านไปหมดเลย <laughs>
โอ้ยเหี้ยเจอเหลี่ยมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เร็ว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  <laughs>
กระบะซิ่งกู เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
โคตรมุดเลยเนี่ยโคตรมุดอ่ะเอาดิ
สายมุดอะแต่มุดมั่วได้ไงเหี้ย
<laughs> เอ๊ะตำรวจตึงๆไม่ค่อยมีเลยหรือไงว่า
ยังโดนจับที
ขอตึงกว่านี้ครับมึงบอก
เกินไปเปล่านี่ไปเกินไปเปล่า
<laughs>
ชิก้าขึ้นมาขึ้นมา มันมาแน่ไม่เชื่อกู
ว้าว หัวร้อนทางสนอะตอนเนี้ย
เจอกระบะดิ มึงรอดูเลยเดี๋ยวตำรวจมาตึกนั้นแน่นอน
มาปะวะ
ปิดประตูก่อนดิเพื่อน
มึงปิดไฟหน้ามึงก่อน
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ตำรวจมาเนี่ยเห็นปะ
เออมาจริงมาจริง เย้
เห็นปะตำรวจมาเต็มเลย
ขึ้นตึกไปแล้วขึ้นตึกไปแล้ว
ทำไรบนตึก คุณตำรวจ
<chuckles> เห็นปะวะ
มันจะเห็นปะวะไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยรถสีไม่ได้แจ๊สขนาดนั้น
โอ้โหไม่เจ๊ดเลย
<laughs>
<laughs> ไม่เจ๊ดเลยจริงๆนี่ไง
เห็นปะวะไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยไม่เชื่อกูดิ
เออผ่านผ่านไปแล้วไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไอ้เหี้ยเจอรีโนโวของจริง
ไอ้เหี้ยเคสเรานี่คือแบบ
บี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  เอ้ยเอ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไม่เปิดหวอไอ้เหี้ยเพิ่งเปิดหวอไอ้เหี้ย
เอ้ ย
ไหวเปล่าไหวเปล่าทางตรง
เฮ้ยคันนี้แรงไอ้จีโหโอ้โหฟอร์จูเนอร์แรงเพื่อน เจอเจอเลี้ยวคิมๆเจอเลี้ยวคมๆเป็นไง
เอาด ไหวหรือเปล่าจังหวะนี้มากันสองคันครับ
มาสามมาสามมาสามเมื่อมาสาม จังหวะนี้เหินคมๆไปไหลไป
เอาเหี้ยไต่ไม่ได้ชิบหายแล้วครับ ไหวหรือเปล่าเราอะไหวหรือเปล่า
อุ้ยมาเยอะมาเยอะ มาเยอะจีมาเยอะว้าว
กระบะซิ่ง
เขียวอ่ะเนี่ย สวยสวยเพื่อนสามคันติดติด ติดเลย
ปิดเหลี่ยมครับปิดเหลี่ยมครับ
เย็ดเย็ดเย็ดโคตรตึง
เอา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 หลอกครับหลอก
สวย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีโวโคตรตึงอ่ะโอ้ย ไปไปไปวันหนึ่งยางจ้าอุ้ยเกือบไปแล้ว
ยัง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 
อุ้ย มันจูบมันจูบมันจูบอุ้ยเกือบไปแล้ว
ปิดเหลี่ยมครับเขาเรียกว่าปิดเหลี่ยม
เฮีย โลรีโวกูตึงเกินนะหนาโอ้โหโอ้โดนดักอีกหนึ่งคันโอ้โหสี่เลยเหรอ
โอ้ โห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  เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
รีโวต้องสี่คันด้วย
โอ้โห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 
อุ้ยอุ้ย โว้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 โอ้โหความไปหนึ่งเพื่อน
อุ้ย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  โอ้ย
สวยสวย
เกี่ยวกันเองเลย
รถไม่ดับจับไม่ได้ครับพี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮียละเฮียละ
โอ้ยชิบหายละกูบัฟไปแล้วเพื่อนหนีให้รอดด้วยนะอุ้ยชิบหายละยางหน้าไปแล้ว
มึงไว้ใจมือกูได้เลยเพื่อน
สวย นี่แหละ กระบะเลี้ยวคมๆ
กระบะเลี้ยวคมคม
เออ
เหินสเก็ตเหินสเก็ต
เออ เออเหินสเก็ตไป
จังหวะนี้แหละครับ
จังหวะนี้
โอ้โห
ต่อตามมา
แรงมีแค่นี้ครับ
<laughs>
มาหนึ่งคัน
อุ้ยโอ้โห สองติดข้างในหนึ่งติดในหนึ่ง
อุ้ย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 
ตามมาหนึ่งว่ะจังหวะนี้ยังไงเพื่อน
จังหวะนี้เราต้องไปเหินปฏิหารแล้วเพื่อน
ไป
โอ้ยเฮียเหินปฏิหารกู
สามอย่างชิบหายละจังหวะนี้ชิบหายของจริง
ไหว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 
ไหวใช่ปะ
ไหวดิ เป็นไง
จังหวะนี้ยังไงหลุด
โอ้โห
เย็ด
เอ้ย
เย็ด
เอ้ย ต้องไปว่ะ
โคตรตึง
อุ๊ย
อุ้ยมามาเพื่อนมาคันนึงเฮ้ยมามาไม่ถึงมาไม่ถึงจอดซ่อมได้จอดซ่อมได้
กลัวไม่ทัน ไปก่อนไปก่อน
ตึงโคตรตึงโคตรตึง โอ้ไม่ทันแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
ใช่หรอ
เออ
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้รอดรอด
เออมันลงข้างล่างลงข้างล่างจอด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 ซ่อมเร็วเชื่อกูมึงหาที่จอดซ่อมเลย เอา เอา
เอาอะไร
เออรอดอยู่
ยามเปิดประตูยามเร็วๆ
<laughs> ไปไปไป เออ
ไอ้เหี้ยซ่อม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 เร็วๆ
ซ่อมซ่อม
ไอ้เหี้ย กองหมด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 กองซ่อมหมดขึ้นมา
เออเอ้ย กองกูมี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 
ซ่อมซ่อม
ตึงเปียกอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
รถไม่ดับจับไม่ได้ครับถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ ถ่ายแล้วแบบจะออกแล้วค่อยโพส
ได้เลยเพื่อน กูต้องโพสแบบนี้ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะกูกระบะกูอ่ะ
ตอนนี้หมอ <laughs> หมันไส้กลางสอนอกูบอกเลย
เกือบเขียนไปเกือบ
<laughs>
เฮ้ยตำรวจกำลังจะมาเพื่อนไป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 
ไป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  <laughs>
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งไล่สี่คันอ่ะไอ้เหี้ย
มาดิ เออรีโวคันเดียวอะเอาไม่ลงอ่ะเออโชว์ควันดำเพื่อนโชว์ควันดำ โชว์ควันดำโชว์ควันดำ
โชว์ควันดำเหรอ กูน่าจะโดนตีนตั้งแต่วันนี้แหละไอ้เหี้ย
<laughs>
ควันดำไอ้เหี้ย
ควันดำโชว์ควันดำ
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูว่าโดนตีน <laughs>